ขอให้ทุกท่านมีความสุข <laughs> ทานอาหารให้อร่อย สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยค่ะ อร่อย กำลังดีเลย นุ่มต้มจืดเนี่ยค่ะ ทำหลายอย่างนะคะ ทำขนมก็ได้นะคะ ขนมฟักค่ะ เห็นไหมคะ พืชผักสวนครัวผลผลิตของเรานี่ค่ะ เราก็ใส่เราก็ใส่ไปก่อนนะคะ จะได้เย็นค่ะ เพราะตอนนี้ เพิ่งอุ่น เพิ่งอุ่นเสร็จนะคะ เราทำแกงหม้อใหญ่เลยค่ะ ทุกท่าน ต้มจืดเนี่ยค่ะ ทำหลายอย่างนะคะ ทำขนมก็ได้นะคะ ขนมฟักค่ะ เห็นไหมคะ พืชผักสวนครัวผลผลิตของเรานี่ค่ะ เราก็ใส่ อุ้ยหอมนะคะ น่าทาน เราก็ใส่ลงไปเลย ชอบค่ะ ชอบน้ำซุปเยอะๆ อืม น่าทานมากเลย ได้ที่เลยนะคะ นี่ค่ะ ฟักเนื้อฟักเยอะแยะเลยนะคะ ฟักที่ปลูกอะค่ะ <laughs> ก็ใส่น้ำลงไปเลย นี่ค่ะ ราดไปในข้าวเลยค่ะ เพราะว่าชอบเอาน้ำนะคะ น้ำซุปหอมมากเลยค่ะ อืม อร่อย กำลังหิวเลยค่ะ ทานข้าวเยอะเลยวันนี้ อืม อร่อย กำลังดีเลย นุ่มได้ที่เลยนะคะ นี่ค่ะ ฟักเนื้อฟักเยอะแยะเลยนะคะ ฟักที่ปลูกอะค่ะ ก็มีเนื้อไก่ ใส่เนื้อไก่ด้วย ส่วนใหญ่จะทานลงไปเลย ใส่ไปเลยค่ะ จะเป็นคนที่ชื่อว่าทานง่ายๆค่ะ บ้านๆของเรานะคะ นี่ค่ะ เนื้อฟัก <laughs> อร่อยมากเลยค่ะทุกท่าน ต้มจืดฟัก อร่อยมาก ฟักร้อน ลงไปเลย ใส่ไปเลยค่ะ จะเป็นคนที่ชื่อว่าทานง่ายๆค่ะ บ้านๆของเรานะคะ นี่ค่ะ เนื้อฟัก อร่อยมาก ฟักร้อน อร่อยมาก ฟักร้อน ต้มจืดเนี่ยค่ะ ทำหลายอย่างนะคะ ทำขนมก็ได้นะคะ ขนมฟักค่ะ เห็นไหมคะ พืชผักสวนครัวผลผลิตของเรานี่ค่ะ เราก็ใส่เราก็ใส่ไปก่อนนะคะ จะได้เย็นค่ะ เพราะตอนนี้ เพิ่งอุ่น เพิ่งอุ่นเสร็จนะคะ เราทำแกงหม้อใหญ่เลยค่ะ ทุกท่านใส่เนื้อไก่นิดนึง น่าทานมากเลย ทานละกัน หิวแล้ว <laughs> หิวข้าวแล้วค่ะ ดูข้าวก็ได้ที่เลยนะคะ นี่ค่ะ ฟักเนื้อฟักเยอะแยะเลยนะคะ ฟักที่ปลูกอะค่ะท่าน น้ำซุปหอมอร่อยน่าทานเลยนะคะ น่าทานมากเลย แล้วก็นำมาทำนะคะ เป็นแกง อร่อยมาก ฟักร้อน <laughs> อืมอร่อยอร่อยมากเลยค่ะทุกท่านขอบคุณนะคะ ที่รับชมค่ะ อืม อร่อย กำลังดีเลยนุ่มท่านน้ำซุปหอมอร่อยน่าทานเลยนะคะ น่าทานมากเลยแล้วก็นำมาทำนะคะเป็นแกง อาหารไทยเนี่ยค่ะ อร่อย อร่อย <laughs> อืมอร่อยอร่อยมากเลยค่ะทุกท่านขอบคุณนะคะ ที่รับชมค่ะ ทานก่อน เป่าก่อนค่ะฟักร้อนนะคะเพราะว่าลูกฟักนี่เวลาโดนความร้อนเขาจะอมความร้อนค่ะต้องค่อยๆทาน อร่อยมาก ฟักร้อน ทานก่อน เป่าก่อนค่ะฟักร้อนนะคะเพราะว่าลูกฟักนี่เวลาโดนความร้อนเขาจะอมความร้อนค่ะต้องค่อยๆทานมากเลย ทานน้ำซุปก่อน ท่านน้ำซุปหอมอร่อยน่าทานเลยนะคะ น่าทานมากเลยแล้วก็นำมาทำนะคะเป็นแกงมากเลย ทานน้ำซุปก่อน ผลผลิตแล้วค่ะก็มาทำนะคะเป็น แกงต้มจืดค่ะ อร่อยมากเลยต้มจืดฟักค่ะทุกท่านนี้อมอมความร้อนค่ะนี่ค่ะลูกฟัก เป็นพืชผักสวนครัวก็ตักเอาไว้ก่อนจะได้เย็นๆ <laughs> นี่ค่ะน้ำซุปก็ใส่ อร่อยมาก ฟักร้อน ทานก่อน เป่าก่อนค่ะฟักร้อนนะคะเพราะว่าลูกฟักนี่เวลาโดนความร้อนเขาจะอมความร้อนค่ะต้องค่อยๆทานเราก็ใส่ไปก่อนนะคะจะได้เย็นค่ะเพราะตอนนี้ เพิ่งอุ่น เพิ่งอุ่นเสร็จนะคะเราทำแกงหม้อใหญ่เลยค่ะทุกท่านในสวนนะคะทุกท่านให้ผลผลิตเยอะแยะเลยพืชผักสวนครัวตอนนี้เขาก็ออกเยอะเลยนะคะก็เลยมาทำค่ะเป็นแกงจืดต้มจืดเนี่ยค่ะทุกลงไปเลย ใส่ไปเลยค่ะ จะเป็นคนที่ชื่อว่าทานง่ายง่ายค่ะบ้านๆของเรานะคะนี่ค่ะเนื้อฟัก <laughs> นี่ค่ะ ข้าวเยอะแยะเลยนะคะหิวค่ะท่านน้ำซุปหอมอร่อยน่าทานเลยนะคะ น่าทานมากเลยแล้วก็นำมาทำนะคะเป็นแกงเราก็ใส่ไปก่อนนะคะจะได้เย็นค่ะเพราะตอนนี้ เพิ่งอุ่น เพิ่งอุ่นเสร็จนะคะเราทำแกงหม้อใหญ่เลยค่ะทุกท่าน วันนี้ มีเมนูพิเศษค่ะอาหารบ้านๆในสวนนะคะทุกท่านให้ผลผลิตเยอะแยะเลยพืชผักสวนครัวตอนนี้เขาก็ออกเยอะเลยนะคะก็เลยมาทำค่ะเป็นแกงจืดต้มจืดเนี่ยค่ะทุกค่ะเห็นฟักไหมคะ เนื้อน่าทานมากเลยช้อนอยู่ไหน <laughs> อุ่นกำลังไอ้นี่ อาหารไทยเนี่ยค่ะ อร่อย อร่อยอมอมความร้อนค่ะนี่ค่ะลูกฟัก เป็นพืชผักสวนครัวก็ตักเอาไว้ก่อนจะได้เย็นๆ <laughs> นี่ค่ะน้ำซุปก็ใส่ ก็มีเนื้อไก่ ใส่เนื้อไก่ด้วย ส่วนใหญ่จะทานฟัก อร่อยกำลังดีเลยนุ่มผลิตแล้วค่ะก็มาทำนะคะเป็น แกงต้มจืดค่ะ อร่อยมากเลยต้มจืดฟักค่ะทุกท่านนี่อมอมความร้อนค่ะนี่ค่ะลูกฟัก เป็นพืชผักสวนครัวก็ตักเอาไว้ก่อนจะได้เย็นๆ <laughs> นี่ค่ะน้ำซุปก็ใส่ก็มีเนื้อไก่ ใส่เนื้อไก่ด้วย ส่วนใหญ่จะทานฟักก็มีเนื้อไก่ ใส่เนื้อไก่ด้วย ส่วนใหญ่จะทานฟักมากเลย ทานน้ำซุปก่อน <laughs> นี่ค่ะ ข้าวเยอะแยะเลยนะคะหิวค่ะ <laughs> ก็ใส่น้ำลงไปเลยนี่ค่ะราดไปในข้าวเลยค่ะเพราะว่าชอบเอาน้ำนะคะน้ำซุปหอมมากเลยค่ะ วันนี้ มีเมนูพิเศษค่ะอาหารบ้านๆอมอมความร้อนค่ะนี่ค่ะลูกฟัก เป็นพืชผักสวนครัวก็ตักเอาไว้ก่อนจะได้เย็นๆ <laughs> นี่ค่ะน้ำซุปก็ใส่ อร่อยกำลังดีเลยนุ่มใส่เนื้อไก่นิดนึง น่าทานมากเลย ทานละกันหิวแล้ว <laughs> หิวข้าวแล้วค่ะดูข้าวก่อน วันนี้ มีเมนูพิเศษค่ะ อาหารบ้านๆเราก็ใส่ไปก่อนนะคะ จะได้เย็นค่ะ เพราะตอนนี้ เพิ่งอุ่น เพิ่งอุ่นเสร็จนะคะ เราทำแกงหม้อใหญ่เลยค่ะ ทุกท่านอันนะคะ ทำจาก พืชผักสวนครัวค่ะ ฟักค่ะทุกท่าน ลูกฟักที่เราปลูกนะคะ ตอนนี้ให้ผล อุ้ยหอมนะคะ น่าทานเราก็ใส่ลงไปเลย ชอบค่ะ ชอบน้ำซุปเยอะๆ อืม น่าทานมากเลย อุ้ยหอมนะคะ น่าทานเราก็ใส่ลงไปเลย ชอบค่ะ ชอบน้ำซุปเยอะๆ อืม น่าทาน